นี่ อันนี้ของ500
สามอย่างแล้วเนาะ ข้าวเหนียวเท่าไหร่สองห่อสองที่
ข้าวเหนียว แล้วนี่ข้าวอะไรเนี่ย
อันนี้จะไหว้
อ๋อ
เช่ไก่หนึ่ง ใจอาหารตามสั่งจ้ะ
เออนู่นไงไปสั่งดิ
ซื้อได้ไหม
ก็แอดก็ไปซื้อมาสิ เรือนเทพไพลิน บ้านทรงไทยนะ ตลาดน้ำไทรน้อย วันที่28 กันยายน
นั่งตรงไหนคะ
2567
ค่ะ
ไม่หรอกเดี๋ยว
ไม่หนูรอเอา
สุกยัง
สุกแล้วค่ะ
ก็ ตักไปเลย
อ๋อรอเอาใส่จานไปเหรอคะจานก็ได้เดี๋ยวเอามาให้เนาะ
ของ
บางทีถ้าใจหนู
เนี่ยกินหัวสะพานเนี่ย
เขาไม่มีค่ะ
นี่อาหารตามสั่ง
ได้ ค่ะค่ะ โอ้ยไม่มีดวง
ก็ใส่กล่องไปดิ
ร้านไม่มีปัญหาเขาเป็นข้าวแล้ว
เออนี่มีถ้วยนี่
เออ
เอานี่อันหนึ่ง
เดี๋ยวไก่อร่อยก็สั่งกลับบ้าน
เขาลงไปเสิร์ฟ
ไก่อร่อยก็สั่งกลับบ้านเลย น้ำปั่นสักแก้วไหมคะเดี๋ยวหนูลงไปเสิร์ฟให้
ได้ น้ำอะไรน้ำส้ม
ได้ค่ะส้มปั่นนะคะได้เลย
นะ ได้ นี่หัวสะพานริมคลอง500เฮ้ยเหยียบมาหน่อยดิ
จะไปไหนอ่ะ
เหยียบฝั่งนี้นั่งฝั่งนี้
เย็นค่อยชั่ว
สะพานสุเหร่าเขียวนะครับเป็นประจำเลยที่ศาลาสะพานสุเหร่าเขียวนะไปทานได้นะครับนะไปซื้อทานได้นะครับที่ศาลาสะพานสุเหร่าเขียวนะครับ ในช่วงนี้เรียนเชิญคณะอาณาชิตนะครับได้ขึ้นสู่บนเวทีนะครับเพื่อที่จะได้นะมาขับลำนำอาณาชิตนะครับให้เราท่านทั้งหลายได้รับฟังกันนะครับแล้วก็
สุเหร่าใหม่ คลองลำลี
นะเพื่อเป็นการต้อนรับนะครับท่านอาจารย์อริเซนยอดด้วยนะครับเดี๋ยว
วันที่ 1 ธันวาคม 2567
นะท่านจะได้มาพบกับพวกเรานะครับในค่ำของคืนวันนี้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นแล้ว FC ทั้งหลายนะครับอยู่กันก่อนนะครับอยู่กันก่อนตรงนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าลืมนะครับ
วันรวมน้ำใจสู่มัสยิด
นะเดี๋ยวใครออกไปนะครับนะออกไปจากนี่เอาเด็กๆออกไปแล้วก็ไปซื้อ
ยามาลุนบี ลุดดี 61
นะขนมปังสังขยาด้วยนะครับนะไปซื้อขนมปังสังขยาวันนี้เอาให้หมดนะครับนะบางทีรยุทธ์ของเราก็กำลังซื้ออยู่นะเดี๋ยวซื้อมาฝากตรง
67
นี้ได้
ไม่ 61
นะซื้อมาฝากตรงเวทีได้นะครับ
งานสุเหร่านะ
เนื้อตกครก เป็นไง
แหมรินะริได้ นี่ด้วยลูกโป่งนะ
ไปหมุนมา นั่ง
เวทปุสสะปะนันเม เตนะสัจเจนะ
17 พฤศจิกายน 2567 งานทำบุญที่บ้านหน่อย